พาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศทางในครัว ทักทาย เอฟ ซี ทุกคน ตอนบ่ายๆ
สาธุสบายดีพี่น้อง
<laughs> ยายแปร
สบายดีพี่น้องทั้งมันนี่เด้อทั้งภาคนะพ่อ
ยายแปรเผาหมอดาดหมู
ทั้งภาคของแล้วให้ดีแมง
สิเมื่อสิ คำพูดสิเมื่อ
หยอกเมื่อสองมาจะก่อน
ทงนี้
เออ
ทงนี้เจ้าก็มาเห็ดบ่
มาเห็ดทองพูดเด้
เอ ออืม
ตัวเองกับพูดหมอจอย
อืม
จำพอได้ตื่มกัน
อืม พอได้ตื่นกัน
เอามาดูหน่อยนะที่กุ้งนี่
เท่าไหร่นี่บ่ตะวันเพิ่นว่าป้าแป้เมื่อละบ่เพิ่นว่ามาจักเลี้ยวบ่เห็น นี่โล เอาเอาจอง เออ
อัน
อืม
บ่ยาย ยาย ยายจะน่ะชื่ออาจารย์สามสิบพันก็พ่อเนาะ
มันสิพ่อบ่
ก็พ่อ
เออแล้วแต่
มันก็หลายโต
หลายเติบอยู่บ่สามสิบพัน
ไม่ชื่อกำละสิบบาทกับบักหลายนะครับ
ชื่อหยัง
เออข้าวหอม
หอมปอ
อืมเออเออแม่นมันสิหนาว
เจ้าเจ้าเจ้าสิเมื่อเดี๋ยวบอกคอยคอยสิเอาเงินเจ้าหาเขาเขาหาเขาหาเจ้า
เออ แล้วมาเออนะ
อันนี้ล้างจาน
เออห้าห้า
อยู่ข้างหลังล้างจาน ป้าผู้ล้างจานจะมาใส่อ่ะนะคักแท้
ตามท่านเนี่ยนะ
เออคักคักคัก ทีมงานล้างจาน
เขาหลานจานเอลแล้วเนาะ
โอ้ยจะเป็นถังเด้
ง่ายตามแบบสิบบาทตามแบบ
ทีมงาน ปิ้งย่างอันนี้ ทีมงานย่างทีมงาน ทอด ทั้งทอดทั้งย่าง โอ้มักนาวเอามาแต่ไสเนาะคือคักแท้นี่ มักนาวกินสม
กินสมบ่นี่
อืม กินสมคักได้นี่กินทั้งเปลือกมันเลย ป้าคือสีฮ้อนขนาดเลยผู้อยู่ทางใน อืม
อ่อนกินได้นะ
อยู่นี่มันก็โล่งคือกัน
หาเบิ่งให้มันเด้อปิ้ง ให้มันข้าม
อืม
ยกขึ้นเลย บอลก็รู้
เดี๋ยวโยกกระส่วนก้นมันอืม
มันจะเนี่ย
เดียดออกเลยเด้อบิ๊ก
นี่คือน้ำแข็งคะแนนนี่นะ
อิหยัง
แข็งอยู่เดี๋ยวไล่ไปเลย
ลายมัน
มันแข็งบ่ โอ้ยมันเปื่อยเบิดเลยพี่บ่มี
ล้างขวดกับอาบน้ำก็นั่งได้แบบ
อืม
เดี๋ยวก็เลย
อ้าวแกนเสือ เปียกบาดนี้
แล้วก็ค้างอยู่
อิหยังหำ
นี่คือว่าใส่
เทดู
นี่คือ
พี่พี่พี่ห้ามทั้งหมด พี่ข้างหลังเลย
เอาหยัง อืม
อันนี้ห้ามแก้วกูนะ
นี่เด้อ
แก้วกู
นี่คือเอาเนี่ย
บออันนั้นบอบอไม่อันนั้น อันเรือหน่อยนึงอ่ะ
เอามาอีกด้วย
เออ
มันแข็งมันแข็งอยู่นะ
น้ำแข็งอยู่ถังติ๊กอยู่
มันเปื่อยแล้วฮะมันเปื่อยแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศทางในครัว แล้วก็พามาเบิ่งทางข้างบ้าน พาเบิ่งรอบๆไปเลย อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง บ้านน้ำโมงนี่ละแต่คุมโนนสูง
หน้าก็บ่ได้เห็ดนี่หน้าก็บ่ได้เห็ดมึงเบอร์เออเจ้าเบิ่ง กะสาว
มีหยัง
หน้ามันก็บ่ได้เห็ด
หัวหมู่วาดเอาเฮ้ย
มีหยังเด้
มารีวิว
มาแทะกัน อันเพิ่นดำ
แทกเรื่องข่าวว่าซั่น
ก่อน
ห้องคนพาอันดับกับคนขาวมาแทกกันเนาะมันก็โอ้ย
อันนี้ หน้าก็บ่ได้เห็ดครีมทาผิวก็อบตลอดอันนี้คนบ่ได้เห็ดหยังคนหน้าก็เห็ดครีมทาผิวก็บ่ได้ทา
เจ้ากับคนขาวเฮ้ยเจ้าบ่ได้เป็นคนดำ
น่ะยังขาว
ว้าวเอาคนดำกับคนขาวมาเปรียบเทียบกันเนาะมันก็ห่วยมันก็ดำอยู่ว่านี่แหละ
ขาวยังหนามึงบัดยังขาวกว่ากู
<laughs>
หน้าก็ใส่ครีม
สรุปแล้วมันบ่ได้เข้าผ้าบ่เห็นนะ
มันบ่ได้เข้าผามันดำ
มันบ่แม่นกับ
มัน
ซื่อๆใส่ครีมมันก็เศร้า
มันดำ
มันสิใช่ขี้ยังไงวะ
โอ้ยดำก็ใครกว่าเขาผาเด้อเขาผาบ่
โอ้ย
บ่เล่นเกลือเป็นหมึกเลยนี่แค่
ออกเด้อ
มันก็อมอยู่
โอ้ยมึก อมดำ
เจ้าท่ายังอยู่หนาเจ้าน่ะ
กานิเย่กานิเย่
เออ มันบ่ขาวกันเย
มันสิไปมันเอาบ่อยู่แล้วกันเลยเย่
มันท่าอันน่ะซื่อๆรักษาผิวซื่อๆมันหนักบ่เห็นให้ขาว
กานิเย่ซื่อๆได้ บ่
ข่อยยังทายกับพี่เย บำรุงซื่อ
บำรุงบำรุงบ่ให้มันเสียซื่อเนาะ เออ ก็ยาแหละบ่เสียก็พอ
ๆหนาจะบ่ได้เข้าผ่าสมข่อยได้
เฮ้บ่นี่
จะเบิ่งหน้าคอยดูเขาผ่า
สำกันน่ะเนี่ย
เพิ่งเห็นมันกับบริไลไปเลย
นี่
มีอยู่แถวหัวคิว
มันคึกอยู่
หักว่าอลีห้าน่ะบ่ได้ซ้ำซ่าแหนนบ่อันผาน่ะ
เจ้าดำกว่าข่อยอีหยังว่าจักดำอีหยังโลก
ใจเนี่ย
<laughs> แม่คอมแม่คอมไปเคลียร์หน้าใหม่เด้อกันแนวนี้
เจ้าจักสิมาแทกแล้วก็ข่อยผ่า
จักสิเคลียร์ได้ๆประมาณว่าเข้ามาแค้นขาน่ะอันนี้มันอันเดียวกันเลย
ผ่าก็บ่มี
กันแล้วเคลียร์มันขาวกว่าขา
กระต้นกระต้น
อันนี้ซ้ำกันเบิดเสมอบ่ดอก
แค้นขากันยังว่าบ่ได้ท่าบัดหน้าบัดท่ากันนี่เย่อยู่คู่มือมันก็สิพอต่างแหน่มันก็บ่ต่างจักดิ
เจ้าน่ะซ้ำกันกับข่อย เจ้าน่ะซ้ำกันกับเฮาทอกันเบิดบ่มีหมองลื่นน่ะ
ป้ามาบัดดำผาเพิ่นน่ะจัก
อ่ะเจ้าผัดผ้ากับบ่มี
เจ้าขีดจักดำยังเนาะ
มันดำยักษ์นะ
ดำแดดบ่
ดำคือมึก <laughs>
ดำแดดว่าซั่น
ดำแดดเฮ้ย
เมียนอยู่
เฮาย่อขี้ผาได้นี่เลือดได้นี่
ดำแดดกันก็บ่พัน จักดำยังเหรอบ่จัก
อีซื้อมันมาแล้วบอก
ว่าเพิ่นดำหน้าเพิ่นเท่าหัวเขา ด้าน เอาอันนั้นเด้อทา
เฮาก็ได้
เอายัง
วาสลินได้พ้นได้ผล
อันนี้ได้
อันป้าเมา
อือ ของเฮาน่ะด้านจนตื่น
บ่
เอื้อย
เออท่ารถฮะ
เนี่ยนี่
เอาท่ารถวาสลินดีดี
แต่กินแล้วผิวกับเศร้า
เอ็งมายอมตุ่มข้องนี่นะเฮ้ย
บ่บ่บ่โทรวาสลินเด้อวาสลินน่ะลอกออกลอกออกรถ
เอ็งมายอมตุ่มข้องนี่นะเฮ้ย
เฮาจนตื่นตุ้มคอของเฮาเฮ้ไปดำหน้าแล้วเด้อ
วัสลินตัวก็ใส่แต่ที่เจ้า
จนว่าลุลิ้นเบิด
คือว่าขี่ข้างเลย อีหยังก็มีได้ค่ะบ่ท่า
ยังบ่ได้เมื่อบ่น่ะ
นี่เด้ท่านี่ ปานวลกะท่าอยู่
เมื่อบ่ค่ะเมื่อกับเมื่อ
ยายโทเมื่อป้าเพิ่น
ถ้ากับอุ่น
เมื่อละมาใหม่บัดแล้วจึงมาใหม่
มาจาก
สบายดี
มันหักกระเดดเนาะ
สมมติเสียค่ะประกันภัยจะพุ่น
เพิ่นเพิ่นสิเมื่อพุ่นสิเมื่องานตัวพุ่นบัดนี้
บ้าเหนียวสะบวนกับมือเวรกรรมสัก
ลูกลูกเช้าเช้าจะหันใด
เพิ่นยังเหยียบ
สิเมื่องานพุ่น
เจ้าคือบุไปปวด
บางมือมันก็เป็นเหนียวยา
แต่เราแต่ละเทื่อมันบ่ได้เหี่ยวว่าแต่ละ
ไปเอื้อย ไปเอาเกือบกันเกือบอยู่ทางน่ะ
ยังไง
เฮาสิย่างลัดเข้าไปเอาทางนี้ ภาพบรรยากาศอยู่ทางนี้ ขอบอกขอบใจขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อผู้ที่ติดตามขอเบิ่งเขาชม ทางช่องป้าเม้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พาเบิ่งรอบๆงานเลย ทุกซอกทุกมุมเลย ถัดไปน่ะก็ห้านแม่เขียวใกล้ๆห้านแม่เขียวนี่ล่ะ เฮือนพ่อเตี้ยหรือว่า พอสมสนิทสื่อเพิ่นนะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี